ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ Inspiration Podcast เคล็ดลับที่ทำให้ฝันเป็นจริง ก่อนอื่นอาจารย์ขอชื่นชมยินดีทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอของอาจารย์นันนี้ ท่านจะได้รับความรู้ที่เป็นเคล็ดลับว่าทำอย่างไรฝันเป็นจริง วันนี้อาจารย์มีเคล็ดลับมาบอก เพราะได้จากกูรูศาสตร์ความสำเร็จ เขาทำกัน ท่านจะได้หนึ่งเคล็ดลับที่ทำอย่างไรฝันนั้นเป็นจริง สอง คุณจะได้ประสบผลสำเร็จ สาม คุณจะได้เอาไปสอนคนรอบข้าง ครอบครัว ลูกหลานและทีมงาน เคล็ดลับที่ทำให้ฝันเป็นจริง เริ่มจากว่าทุกคนมีความฝัน อาจารย์นันก็เคยฝัน แล้วฝันนั้นก็เป็นจริง ก็เลยนำสิ่งนั้นมาบอก มาเล่าสู่กันฟัง และได้เคล็ดลับจากกูรูระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะฝันของคุณยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม มันจะไร้ประโยชน์ ถ้าคุณไม่นำความฝันนั้นมาลงมือทำ คุณจงเริ่มต้นมันด้วยการลงมือทำ จำไว้ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ยาวนานนัก คุณอย่าล้อเล่นกับเวลา เวลาเป็นของมีค่า รีบมาลงมือทำฝันของคุณให้กลายเป็นจริง ไม่งั้นว่าคุณจะคิดว่ารู้งี้รู้งี้ทำแต่ต้นก็ดีแหละ อย่าให้คำพูดนี้มันขึ้นกับคุณเลย คุณจะต้องเริ่มต้น วิธีการที่จะทำให้ฝันเป็นจริง คุณก็ต้อง หนึ่ง นึกถึงสิ่งที่คุณฝัน ทุกความสำเร็จต้องมีจุดเริ่มต้น คือความคิด ความคิดจะส่งให้ความรู้สึก ความรู้สึกจะส่งต่อให้การกระทำ และการกระทำนั้นจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จ คนที่สำเร็จนั้นเขาจินตนาการและเชื่อมั่นว่าความฝันของเขาสามารถเกิดจริงได้ จงคิดและฝันให้ใหญ่ และจะได้สิ่งที่สำเร็จใหญ่ๆ จงคิดในแง่บวก อย่าใช้ทัศนคติในแง่ลบ มาทำให้คุณเสียความตั้งใจ คุณคือนักฝันแต่จงจำไว้ว่าความฝันของคุณไม่ได้แค่เพียงจินตนาการในหัวเท่านั้น คือฝันที่สามารถเป็นจริงได้ คุณต้องจุดประกายความฝันของคุณสม่ำเสมอ เพราะชีวิตเรานั้นมันไม่ยาวนานนัก เราอย่าให้ความฝันนั้นมันหลุดลอยนวลไป ข้อที่สอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ฝัน คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ คุณสำเร็จได้ และไม่เกินกำลังความสามารถของคุณ คุณต้องมีความเชื่อมั่นอย่างมากล้นว่าคุณจะทุ่มเทกับมันให้มากพอ และมีมิตรสหายที่พร้อมจะหยิบยื่นมือมาช่วยคุณ ยังไงคุณก็สามารถทำสำเร็จได้อย่างแน่นอน คุณจงเชื่อมั่น อันที่สาม ให้มองเห็นภาพที่คุณฝัน คนที่จะประสบความสำเร็จเขาจะเห็นบ่อยๆ เห็นภาพที่เขาฝันไว้ เห็นซ้ำๆ เห็นสม่ำเสมอ อย่างเช่นการแข่งขันกีฬาระดับโลก ผู้เล่นเขาก็จะมองเห็นภาพเขารับเหรียญทอง เห็นภาพความสำเร็จอย่างชัดเจน เขาก็ได้ตามฝัน เราจะต้องเห็นภาพที่เราสำเร็จอย่างชัดเจนตอกย้ำให้จิตใต้สำนึกจำภาพนั้น ข้อที่สาม คุณต้องแบ่งปันความฝันของคุณ ไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆ ไม่ใช่ว่าฝันไปวันๆ คุณจะต้องแบ่งปันความฝันที่คุณคิดมาบอกเล่า แล้วก็ให้ผู้อื่นฟัง และทำไมเราจะต้องแบ่งปันความฝันล่ะ เพราะว่าจะตอกย้ำให้คุณเชื่อมั่นมากขึ้นเรื่อยๆ ความฝันนั้นสามารถเป็นจริงได้ และอีกเหตุผลหนึ่งคือว่า เมื่อคุณบอกเล่าความฝันให้ผู้อื่นฟังแล้ว คุณก็ต้องรับผิดชอบที่จะลงมือทำตามฝันนั้น เพื่อให้สายตาคนอื่นนั้นมองดูว่าคุณนั้นจริงจังแค่ไหน ข้อที่ห้า คุณต้องวางแผนทำจริงๆ ทุกอย่างที่สำเร็จได้เกิดจากการวางแผนแล้วลงมือทำ คุณได้นำแผนนั้นเอามาทำหรือยัง คุณต้องทุ่มเทกับมันให้มาก และคิดอย่างรอบคอบ จะทำให้ฝันนั้นคุณเป็นจริง คุณแบ่งแผนใหญ่ๆออกเป็นแผนย่อยๆ แล้วก็ทำทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็ชื่นชมตัวเอง ชื่นชมในความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อย แล้วคุณก็จะสำเร็จลุล่วง หก ลงมือทำให้เป็นจริง ความสำเร็จไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณละเลยขั้นตอนลงมือทำนี้ไป คนที่สำเร็จทั่วโลกเขาลงมือทำ และบางครั้งเขาก็มีความกลัวเกิดขึ้น เขาก็ลงมือทำทั้งทั้งที่กลัว ลงมือทำทั้งทั้งที่กลัว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาลงมือทำ แล้วก็ปรับความการทำนั้น ถ้ามีปัญหาอุปสรรค เขาก็ค่อยๆปรับไปวันละเล็กวันละน้อย ข้อที่เจ็ด จงสนุกไปกับมัน เมื่อฝันของคุณเป็นจริง แล้วคุณต้องชื่นชมปิติยินดีและเฉลิมฉลองให้รางวัลตัวเอง ว่าคุณก็ทำได้ คุณก็ให้ฝันเป็นจริงได้ และอย่าลืมแบ่งปันความสุขนั้นให้กับผู้อื่นด้วย เพราะฝันของคุณนั้นจะทำให้ผู้คนนั้น เกิดความมีกำลังใจที่จะลงมือทำตามคุณ อาจารย์ได้ฝันทุกเรื่อง แล้วอาจารย์ก็ได้สำเร็จมาทุกเรื่องที่ฝัน อาจารย์ก็มาเล่าแบ่งปันให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆก็อยากสำเร็จเหมือนกับอาจารย์นันนะคะ ดังนั้นถ้าเห็นว่ามีประโยชน์เขียนว่ามีประโยชน์ และ อาจารย์นันมีเคล็ดลับดีๆมาบอกท่าน ให้ติดตามต่อได้ใน สมัครสมาชิกพิเศษ ท่านสมัครในช่อง YouTube นี้ สมาชิกวิดีโอพิเศษของอาจารย์นัน ท่านจะได้รับความรู้ เดือนละ แปดสิบ บาท ท่านก็จะต่อเติมเต็มความฝันของคุณ ความฝันของคุณก็จะเป็นจริง ไม่ว่าจะคุณจะทำอะไรคิดอะไร มีการวางแผน มีการที่ self-talk กับตัวเอง และก็ให้คำยืนยันกับตัวเอง และอาจารย์ก็จะส่งคลิป มาสำหรับผู้ที่มีปัญหาอุปสรรค แล้วก็เคยถามอาจารย์ว่าแก้อย่างไร อาจารย์จะลงคลิป คิว แอนด์ เอ ไป เรื่อยๆในวิดีโอพิเศษนะคะ ติดตามกันนะคะสำหรับวิดีโอพิเศษ แปดสิบ บาท ต่อเดือน แล้วก็เจอกันค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Coach Master เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ